อ้าวโย ไม่เจอกันนานเลยนะโย
ไม่เจอกันนาน
อ้าวน้องออมแอมสวัสดีครับ น้องแอมสบายดีไหม อ๋อป๋อมแปม
ถึงว่า
เอาปะ วันนี้ได้ไปเที่ยวไหนปะ
ไม่ได้ไปค่ะ
พอที่ช่างรถทัวร์เขามัด
รถทัวร์
วันนี้ไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปเลยหรอกแบตผมหมดมีพอแบงค์ให้ยืมไหม
ไม่
ใจลาย
ได้เอามาจริงๆไม่ได้เอามาจริงๆปกติเอามา ทำไมไปโดนทำไมถึงโดนน่ะ
อ่า
ผมว่าต้องมีอะไรสักอย่างนะ
ลูกพ่อตุ๋ยแล้วแจ็คสิว่าจังไดเฝ้าอ่ะค่ะเฝ้า
เออ มาดิมา ถ่ายคลิปมาเร็ว
ไปก่อนแล้วเจอกันที่
ยังไม่เจอเลย
ไม่ต้องเคลียร์บอกเลยว่าทุกอย่างเลย
ไม่ใช่แล้วไปพูดอย่างนั้นได้ไงป่าไม่มีอะไรนะครับทุกคน
เขาตั้งใจแบบ ผมว่าเขาน่าจะตั้งใจ
ไม่มีอะไร ปลาแหลงกินข้าวยัง
มาแต่มาบอก
อืม
มาแต่มาบอก บอกแต่
วันนี้เต็นท์หายแล้วครับ จริงๆจัง หาไม่เจอ
เอาฮะไม่ได้กลาง
หา อ๋อ
เป็นใหญ่ สีเขียว เสียบตา
เมื่อวานนี้ไปไหนมานะรู้นะ
วันนี้วันพฤหัสใช่ไหม
ไปไหน
ฮะ
พฤหัสก็เลยต้องส้ม
รหัสใช่
มื้อ
สีส้ม
นี้เขาเวลาเขาเร่งรีบแน่มื้อนี้
เข้าไปเลยจ้ะ
อันนี้ FC ฝากมาให้
เดี๋ยวแคปหน้าจอนี้ให้ เดี๋ยวแคปหน้าจอให้
FC ฝากมาลัยมาให้พ่ออาทิตย์ FC เป็นฝากมาให้พ่ออาทิตย์เห็นไล่สดเมื่อวานนี้ว่าซั่น
อืม
เลยฝากมาให้พ่อ ว่าพ่อสอนลำมีหลักเพิ่นก็ได้ฝากมาให้ เอามาฝากเป็นลูกเป็นเต้านะพ่ออาทิตย์เด้ออันนี้ FC เพิ่นฝากมาไล่น้ำใจมาให้พ่ออาทิตย์คำคืนนี้ เลยฝากมาก็ได้ว่าให้อีหลาเอามาไล่น้ำใจมาฝากให้พ่อว่าซั่น ก็ได้เป็นสะพานให้บ้านให้มาให้ FC เพิ่นก็ซองเบิ่งเพิ่นก็ เป็นห่วง อยาก
ข้างหลัง
ฝากลูกเป็นลูกลำหนึ่งให้พ่อแอลว่า วันนี้เอาเวลาเข้ามาหลายพ่อสิรบกวนว่าพ่อขึ้นฉากแรก
ป่ะออกทางไหนออกทางเดิม เอาขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับขอถ่ายคลิปนะครับ ไปเลย
แต่งหน้า
ไปแต่งหน้า
สาว
วันนี้มีอะไรกินต้มปลา ต้มปลา แล้วก็ผัด ถั่วงอกนะครับผัดถั่วงอกขายดีหมดก่อนแล้ว นี่ก็คือบรรยากาศหลังห้างนะฮะ มาถึงพอดีเลยวันนี้
พยายามไปเต้นเอาของไปเพราะอย่างไรก็ได้พอน้องก็เลยยางกลับมาอีกรอบนึง
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้อากาศร้อนไหมเมื่อกลางวัน เนี่ยคุณพูดมันก็ไม่ตอบเนี่ยดู สิดูสิห่วงเด็กกางเกง ทำนั่งทับอะไรมา
ลงพื้น
นั่งทับรองพื้น
ลงพื้นปิด หวียังไหนก็จะออก
ค่ะมากับน้องอนันต์นะคะ
สวัสดี นั่งนี่กันก็ได้ครับ มากี่คนครับ
สองคนค่ะ
นั่งมานั่งนี่เลยได้ครับ
อ๋ออยู่แถวนี้เนาะ
นั่งนี่ตรงนี้เลยครับ
ฮัลโหลค่ะ พี่นัน หนูอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ไหนเอ่ย
อีก7 นาทีอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่รอรับ
มันเข้าได้ทางเดียวเนาะ
ใช่ใช่มันเข้าได้ทางเดียวเข้าได้ร้านหนึ่งทางเดียวเดี๋ยวพี่ออกไปรับ
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวผมนั่งอยู่นี่แหละ นี่บรรยากาศนะครับ การเตรียมความพร้อมนะครับของ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับครูเอก็เตรียมเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับครูเอ วันนี้ได้ไปช้อปปิ้งไหนไหม ทำไมไม่มีเวลา นอน
นอนปวดหัว
มาถึงกี่โมงอะ
4 โมง 4 โมงก็มากินข้าว นอน
อีก3 วันแล้ว เราก็จะทัวร์อีสานกันแล้ว ครูเอชอบแบบไหน ชอบอีสานหรือชอบกทม ถ้าชอบหรือว่าคน
คนละแบบ ชอบคนละแบบ
สำหรับผมนะ ถ้าชอบอีสานชอบแบบไปเที่ยวแบบเส้นทางเที่ยว <laughs> ส่วนกรุงเทพก็คือบ้าน คนละอย่างใช่แล้ว
อะไร
ส่วนเรา
อันนี้ ย่า ย่า สวัสดีครับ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 ย่า
จ้าจ้า
ย่าอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ร้อยเอ็ดพุ่นล่ะ
ร้อยเอ็ด
มาแต่เสลภูมิพุ่นล่ะ
อ๋อมาใคร
พ่อกับแม่มันไปรับมา
อ๋อ
มาเบิ่งหลานร้องเพลง
อ๋อดีไม่กี่วันครับเนี่ย
โอ้มาหลายมื้อแล้ว
อืม
พักคุณพ่อ
อืม
ว่าสิกลับวันเสาร์อาทิตย์นี่ล่ะ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่อีสานอีกเหมือนเดิม
จ้า
เป็นไงหลานสาวเป็นไง
ก็พอใช้ได้อยู่จ้า
เอ้ยพอใช้ได้ต้องพูดแบบ ไม่ต้องเยอะนะแบบพอใช้ได้ก่อนอืม
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อ
เอ อฟัง
ฝากอยู่กับพวก
เออเออ
นี่ล่ะ
อันนี้ย่าอยู่ด้วยกันปะ อยู่ด้วยกันปะบ้านเดียวกันปะ
คนละบ้าน
คนละบ้าน
จ้ะ
อืม เป็นไงหลานสาวดื้อไหมหรือว่านานๆทีจะเจอกันก็ไม่รู้
นานๆทีเจอกันค่ะ
เออ เนาะก็
ไม่ค่อยได้เจอเขาหรอก เดี๋ยวว่าเขาไปโรงเรียนอย่างนี้ส่วนมาก
อื ม อืม อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวละเดี๋ยวเตรียมตัวแต่งหน้าทำผม
จ้ะ
พอกตัว เดี๋ยวฝากทุกคนไปดูไลฟ์สดในช่องในเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับตอนนี้ก็11,000แล้วมั้ง ชุดก็เซอร์ไพรส์เนาะชุดเซอร์ไพรส์ ยังไม่รู้อีก
ยังใส่ยังมัน
เรามองหน้าเรามองหน้าอย่างนี้ก็รู้นะ
ซื้อไปมาก
อะไรเหรออะไรเหรอ โอ้ย <laughs> เอาคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ